กรี๊ดเต๋าเศรษฐพงศ์เปิดตัวแฟนสาวควงเที่ยวลอนดอนสวีทหวานรัวๆ อยู่ในโหมดไม่โสดแล้วจ้าสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่ม เต๋าเศรษฐพงศ์เพียงพอ ที่ตอนนี้กำลังปลูกต้นรักกับสาวนอกวงการนามว่า ติ๊กกี้วิลาสินี โดยล่าสุดหนุ่มเต๋าได้ควงแฟนสาวบินลัดฟ้าไปเดทกันไกลถึงลอนดอนประเทศอังกฤษ โดยเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักให้ติดตามกันในช่อง YouTube เต๋า underscore stp กับรายการติดเต๋า ซึ่งคลิปนี้อบอวลไปด้วยโมเมนต์สวีทหวานหยอกล้อกันรัวๆ ทำเอาคนโสดเห็นแล้วเป็นต้องอิจฉาตาร้อนกันสุดๆ งานนี้แฟนๆที่ติดตามหนุ่มเต๋ามานาน ต่างตื่นเต้นดีใจไม่น้อยที่เห็นศิลปินที่เราชื่นชอบ happy enjoy กับความรัก พร้อมแซวกันสนั่นว่า ติดตามเต๋ามานาน รอวันที่เต๋าจะเปิดตัวแฟน วันนี้ก็มาถึงงุ้ยฟินตาม คุณแฟนสวยน่ารักมากค่ะ ดูเป็นผู้ใหญ่แต่ไม่ใช่แก่นะคะ ดูดีมากๆค่ะ รักนาง เปิดตัวแฟนแล้วบ้านใหม่ก็เสร็จแล้ว ข่าวดีต้องเข้าแล้วค่ะ น่ารักทั้งคู่เลย เป็นธรรมชาติไม่มากไปไม่น้อยไปกำลังดี ทำคลิปด้วยกันบ่อยๆนะคะ น่ารักแบบเข้ากันมากเลย คุณติ๊กคือสวยธรรมชาติดูเพลินเลย แฟนพี่น่ารักมากเลยค่ะ ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ มันดูเป็นธรรมชาติหมดเลยอ้า ฟินจัง คุณติ๊กกี้ดูเป็น working woman ชอบทานไม่ห่วงสวย น่ารักเป็นธรรมชาติดีค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ